ไม่ไม่กินซาลาเปา ทุกคนดูดิ พี่น้องสองคนเนี่ยเอาสองตัวนี้ เลิกลัก เลิกลัก โอ้โห เธอ เธออิ่มกันบ้างไหมเนี่ยฮะ ตายฉุบฉับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นช่วงกลางวันนะทุกคน อันนี้เหมียวก็จะมารอหน้าห้อง คือน่าจะหิวอ่ะ ก็เลยเอาไก่ทอดมาป้อนน้องนะจ๊ะ แต่ก็มีท่าทีเลิกลักเลิกลักนิดนึง เพราะว่าไก่ทอดที่ซื้อมานั้น เอ่อ มีหอมเจียวโรยมาด้วยนะจ๊ะ น้องจี๊ดตัวตึงก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เหมือนจะมีกลิ่นหอม น้องก็เลยแบบสำรวจโลกดูก่อนนะจ๊ะ พี่เอาอะไรมาให้หนูกินอะ อะไรประมาณเนี้ย คือพูดง่ายๆก็คือจี๊ดค่อนข้างจะกินยากนะทุกคนนะ เออ ถึงจะเป็นไก่ก็จริง แต่ถ้าเป็นอกไก่ต้มนี่สู้ตายไว้ไว้กรี๊ดเลยนะจี๊ดอะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงกลางวันนะทุกคนนะ เออ ก่อนเราจะออกไปทำธุระ น้องก็มาเรียกนะ พี่พี่หนูหิวอะไรประมาณเนี้ย เราก็จำยอมจะต้องเอาไก่ทอดอันแสนอร่อยมาให้น้องกินก่อนนะจ๊ะ ดูสิ กินเสร็จแล้วก็ทำท่าเลิกลักเลิกลัก เอิบหนูอิ่มแล้วค่ะพี่ อะไรประมาณนี้เนาะทุกคน ดูสิน่าเอ็นดูมาก น่ารัก
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
ค่ะทุกคน หลังจากที่เป็นคลิปกลางวันผ่านไปนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นนะคะ
ม่อนไม่เคยอยู่สุข
ช่วงเย็นกลับมาจากทำธุระแล้ว
หมดแล้วลูกจี๊ด
อ่า สองสี่พี่น้องก็มาดักรอเลยจ้าดักหน้ารถไม่ให้เข้าบ้าน
จี๊ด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 
คือปล้นกลางทางไปเลยนั่นแหละ
จี๊ดน้อย
ทุกคนดูสิ
ทางนี้ลูกทางนี้
จี๊ดกับแซลมอนมารอหม่ำหม่ำ หม่ำหม่ำเก่งมาก ดูที่ทุกคน คือมาทวงของเราอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ
จี๊ดจี๊ดมัมมัม
พี่ก็เลยต้องได้ไป
มัมมัมเก่งมากจี๊ดจี๊ดเก่ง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 มาก
เอ่อขี่แมงกะไซไปซื้อไก่ทอดมาให้อีกหนึ่งชิ้นจุกๆนะจ๊ะสาวน้อยอ้อยควันก็รอหม่ำนะจ๊ะ
จี๊ดจี๊ดเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ดูสิทุกคน คือความตัวตึงอะเนาะ น้องจี๊ดอะ ดักหน้าไปเลยค่ะ พี่ม่อนดักไปเลยอะไรประมาณนี้
จี๊ด ทางนี้ลูกทางนี้
ยังไงเราก็ต้องได้กินในคืนนี้แน่นอนนะจ๊ะ
มาทางนี้เร็ว
น่ารักน่าเอ็นดูมากทุกคนเอ้ย
จี๊ดขา จี๊ดรีดอ่ะแซลมอนเรียกน้องนี่ลูกแซลมอน มอนมอน มอนมอน จี๊ดคะ หนูจี๊ด หนูจี๊ด มอนไม่อิ่มเหรอลูก ค่อยไปเอาให้อีก มัมมัมเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก อะไรลูกอะไร อะไร อะไรคะ หืมหืมอะไรล่ะ หืม ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ก็พี่ไม่ได้ให้อะไรน้อง จะมาอะไรกับพี่ล่ะ พี่ก็ถ่ายน้องเนี่ย ถ่ายน้อง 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 ถ่ายน้อง
ทุกคนคะด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูดูน้องสิ
ไม่ไม่ซาลาเปา ทุกคนดูดิ
คือกินไม่อิ่มอ่ะป้อนแล้วไม่อิ่มคือตามมาหน้าห้องเลยทุกคนน่ารักมาก
พี่น้องสองคนแม่งเอาสองตัวนี้
สองสองสี่พี่น้อง
เลิกลัก เลิกลัก โอ้โห เธอ เธออิ่มกันบ้างไหมเนี่ยฮะ ตาย ฉิบฉับ พี่น้อง อ่ะ อ่ะ ทำงงทำนิ่งอีก ละครควรทำอะไรก่อน
ไม่รู้ไปชี้
โอ้โห
ไม่ได้ตั้งใจมา